เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดีแด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง เปลวไฟจากเถ้าถ่าน เศษซากแห่งวิบากกรรม กระแสกรรมนำพาซึ่งวิบาก เป็นเศษซากนำผลส่งให้เห็น ดุจเปลวไฟจากเถ้าสุดลำเค็ญ ซากกระเซ็นลุกฟื้นคืนกลับมา เศษจากซากอดีตชาติที่ทนทุกข์ เป็นไฟลุกปลุกกรรมนำตัณหา ฉุดกระชากลากภพมาสบตา เป็นมายาลวงใจให้ไหลคืน เกิดเป็นภพชาติชรามรณะ เป็นวัฏฏะสงสารอันขมขื่น เป็นวังวนเวียนว่ายให้กล้ำกลืน ดุจเชื้อฟืนแห่งกรรมนำบัญชา เป็นเศษซากในกรรมมรดก ที่เวียนวกผกผันขวัญผวา กรรมของตนบ่วงตนในกายา เป็นกามากฎแห่งกรรมเช่นนั้นเอง จักตีอกชกตัวไฉนนั่น หาว่ากรรม กลั่นแกล้งพานข่มเหง ก็เพราะตนสร้างกรรมไม่กลัวเกรง กรรมบรรเลงเพลงวิบากซากน้ำตา แม้อยากจบวังวนในสงสาร จงสร้างทานศีลธรรมนั้นเถิดนา เร่งความเพียรเจริญไว้ภาวนา แล้วปัญญาแห่งธรรมจักนำชัย อันว่าวิบากแห่งกรรมนั้น เปรียบเสมือนหนึ่งซึ่งเศษซากของการกระทำของตัวบุคคล ดุจเปลวแห่งไฟจากถ่านเพลิง ที่มอดไหม้ดับลงไป พร้อมกับสังขารในภพชาติ ที่เราได้สร้างกรรมไว้ เปลวไฟที่ลุกโชนกลับฟื้นคืนมา จากเศษกองเถ้าถ่านแห่งชีวิต เมื่อภพใหม่ชาติใหม่ ได้ถือกำเนิดอุบัติขึ้นมา พร้อมด้วยเหตุและปัจจัย ที่เกื้อหนุนส่งเสริม ซึ่งกันและกันนั้น เหมือนดั่งธาตุดินน้ำลมไฟ ที่ได้ก่อตัวประสาน รวบรวมกันและหลอมรวมกลับคืนมาในการสร้างซึ่งธาตุสี่ขันธ์ห้า ให้พร้อมมูล เป็นตัวสัตว์และบุคคลดังกล่าว การก่อกำเนิดซึ่งธาตุแห่งธรรม ให้กลายมาเป็น อภิมหามายา กองแห่งทุกข์อันมหึมา พร้อมทั้งฝากฝังซึ่งอัตตาตัวตน ในความหลงแห่งความไม่รู้ อย่างรากฝังลึกลงไปในดวงจิต เศษซากที่ไม่เคยดับสนิท วัฏจักรที่ไม่เคยดับสูญ วังวนที่ฟื้นคืนชีพใหม่ จากเถ้าถ่านแห่งวิบากกรรม อันวิ่งวุ่นเวียนวนตามหาเจ้าของ ซึ่งเป็นบุคคลผู้รับมรดกนั้น ใครทำคนนั้นก็ได้รับเอาไป ใครสร้างคนนั้นก็เป็นเจ้าของ เที่ยงธรรมอย่างที่ไม่เคยมีวัน ผิดฟ้าผิดตัว ในกฎแห่งกรรม ในธรรมทั้งหลายนั้นแต่อย่างใด เมื่อมีเหตุแห่งกรรมที่เราสร้าง มันย่อมต้องมีผลย้อนคืนกลับ เป็นฐานรองรับอย่างยุติธรรม การล้างกรรมนั้นมันไม่มี จะวิ่งหนีไปมันก็ไม่อาจจะพ้นได้ เหมือนกับผีที่ไม่เคยลืมหลุม ต่อให้วันเวลาผ่านไปกี่ภพกี่ชาติ มันก็ย้อนคืนมา เพื่อทวงถามหาซึ่งความเป็นธรรม เมื่อกิเลสตัณหาราคะทั้งหลายนั้น เป็นรากเหง้า เป็นต้นเหตุบ่อเกิดแห่งกรรม อันเป็นวิบากของมนุษย์ เมื่อศีลห้าถูกสร้างขึ้นมา เพื่อใช้เป็นเกราะป้องกัน และคุ้มภัย เป็นฐานให้กับบุคคล เพื่อให้หลีกพ้นจากเหตุแห่งวิบากทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อเราไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายและไม่เบียดเบียนซึ่งชีวิตของผู้อื่น ชีวิตของเรา ก็จะไร้โรคภัย อายุยืนยาว ปราศจากผล ที่มาตัดรอนชีวิตตน ด้วยเหตุที่ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น เมื่อเราไม่ลักทรัพย์ไม่ขโมย ไม่หยิบฉวยซึ่งทรัพย์สินของผู้อื่น เราก็ไม่ต้องมีหนี้ให้ต้องชดใช้ ทรัพย์ของเราก็จะไม่วิบัติฉิบหาย ไม่ต้องรับโทษทัณฑ์ ด้วยเหตุที่ตัวเรานั้น ไม่ได้เป็นผู้ที่ก่อขึ้น เมื่อเราไม่ผิดลูก และไม่ผิดซึ่งสามี หรือว่าภรรยาของบุคคลอื่น ครอบครัวและความเจริญของชีวิต มันก็จะไม่ล่มสลายไป เพราะว่าปราศจากซึ่งเหตุอันเป็นปัจจัย ในธรรมที่ไม่ควรประพฤตินั้น เมื่อเราไม่พูดโกหก ส่อเสียด ด่าทอด้วยถ้อยคำ วาจาหยาบคาย ไม่กล่าวถ้อยคำอันเพ้อเจ้อไร้สาระ ไม่ใช้ถ้อยวจี ให้ทุกข์กล่าวโทษผู้ใด เราย่อมเป็นบุคคล ที่ผู้อื่นเคารพ ด้วยเหตุเพราะว่าวุฒิภาวะทางด้านวาจา และคำพูดของตนที่เจริญแล้ว ในธรรมแห่งสตินั้น เมื่อเรางดเว้นจากสิ่งของมึนเมา ละเว้นซึ่งสุราและยาเสพติดนั้น ให้คุณแห่งศีลข้อนี้ อันเกิดเป็นผลให้ตัวเราเองนั้น เป็นผู้ที่มีสติปัญญา ไม่เป็นคนเขลา และสามารถที่จะแยกแยะ ผิดชอบชั่วดีนั้นได้ ทำให้ตัวเรานั้น ไม่กลายเป็นบุคคลที่สูญสิ้น ซึ่งสติสัมปชัญญะ หรือว่า กลายเป็นคนที่วิกลจริต ด้วยฤทธิ์ของสุรา และจากพิษของยาเสพติด และไม่ต้องทุกข์ทนด้วยผลของมัน อันเกิดจากกรรมของตนเอง ศีลห้าจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราทุกคนจะต้องพึงรักษาไว้ เพื่อให้ตัวเราเองนั้นได้รอดพ้น จากเศษซากแห่งวิบากกรรม เมื่อเราสร้างเหตุแห่งกรรมดี ผลของมันก็ต้องดีเช่นเดียวกัน ต่อให้วังวนแห่งภพ ชาติชรา และมรณะ วัฏจักรชีวิตของเรานั้น ยังไม่อาจสิ้นสุดลงได้ในภพชาตินี้ แต่ด้วยเหตุแห่งกรรมดีทั้งหลาย อันจะเป็นปัจจัยที่เกื้อหนุนส่งเสริม และส่งเป็นผลอันยุติธรรมแก่ตน ย่อมยังซึ่งภพชาติชรามรณะ ในวังวนแห่งปฏิจจสมุปบาท ที่ไม่ต้องทุกข์ร้อนทรมานเท่าใดนัก ด้วยเหตุเพราะกรรมฝ่ายชั่วที่เบาบางลงไป และประกอบกับซึ่งกรรมฝ่ายดีที่มีมากแล้วนั้น จึงเป็นผลให้อาสวะกิเลสย่อมมีมูลเหตุที่ทำให้เบาบางลงไปด้วยเช่นเดียวกัน เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่า ฐานแห่งทานเมตตาบารมีนั้น ย่อมเป็นฐานกำลังแห่งศีล เพราะจิตที่เมตตาไม่เบียดเบียนซึ่งบุคคลอื่น ทั้งกายวาจาและใจ ย่อมเป็นฐานกำลังแห่งสมาธิ ในองคุณแห่งการภาวนาที่สงบ เมื่อนั้นแล ปัญญาแห่งการตื่นรู้ในธรรมอันบริสุทธิ์ จึงยังผลให้บรรลุถึง ซึ่งอาสวัคยญาณได้ สาธุเจริญธรรมขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิต และจิตวิญญาณเป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย